สุดอบอุ่น บอยหน่องน้องวันใหม่พาแม่งามทิพย์ไปทำบุญปล่อยปู ถึงแม้ว่าคุณแม่งามทิพย์จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่ยังคงอยู่ในความทรงจำของลูกๆครอบครัวฉัตรบริรักษ์ตลอดไป ล่าสุดบอยปกรณ์พร้อมหน่องธนาและน้องวันใหม่ รวมทั้งคนสนิทและแฟนสาวเฟย์พรประวี ไปทำบุญปล่อยปูทะเลกลับคืนสู่ธรรมชาติ ซึ่งก็ไม่ลืมพกรูปคุณแม่งามทิพย์ไปทำบุญปล่อยปูด้วยกัน ในคลิปได้เห็นความน่ารักของพี่น้องครอบครัวนี้ เพราะเฮียบอยแซวน้องสาวด้วยการฟ้องแม่ว่า แม่วันใหม่ใส่สายเดี่ยว ทางด้านน้องวันใหม่ก็รีบตอบกลับพี่ชายว่าแม่อนุญาตแล้วเพราะเคยถามแม่แล้ว แต่ความแสบขี้แกล้งของเฮียบอยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะตามไปแกล้งเฮียหน่อง ด้วยการดึงผมแล้วบอกว่าปูหนีบทำเอาน้องชายร้องเสียงดังและคอยระแวงตลอดว่าพี่ชายจะแกล้งอีกหรือเปล่า โดยเฮียบอยลงคลิปโมเมนต์สุดอบอุ่นนี้พร้อมเขียนแคปชั่นว่า พาแม่ไปปล่อยปูจ้า ทางด้านเฮียหน่องก็ลงคลิปเช่นเดียวกันแล้วเขียนแคปชั่นประกอบว่า พาแม่มาปล่อยปู แต่ทำไมมีข้าคนเดียวที่โดนปูหนีบ แฟนๆที่ติดตามต่างเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญ และคอมเมนต์เอ็นดูในความน่ารักขี้เล่นของครอบครัวนี้กันอย่างล้นหลาม
Total look อืม
ไม่เป็นไรค่ะมีกระเป๋า
Total look ผ่านไหมเฮียบอย เรียบร้อย เฮียบอยบอกโอเค
โอเคถ้าใส่เสื้อคลุม
อันนี้คือสายเดี่ยวที่ซื้อมา
ใช่
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่มีเสื้อคลุมก็โอเค
ได้มันเลยซื้อเสื้อคลุมมาด้วยไง
น้อง ไปไหนอะ
ฮะ
ไปไหนกัน
ปล่อยปู
ปล่อยปูที่ไหนอะ
บางแสน
น้อง พี่น้องบอกว่าให้เขาไปตักกล้องให้ถ่ายให้ถ่ายนะ
บอกให้ถ่ายเยอะใช่ป่ะ ลองแบบถ่ายไม่ติดน้องเลย ถ่ายแบบเห็นข้างหลังอย่างเดียวไม่ต้องเห็นหน้าน้อง
เอาแม่ลูกแม่ไปไหนลูก
พาแม่ไปปล่อยปูค่ะ
ชวนแม่ปล่อยปูด้วยกันไหนโชว์หน่อยลูกแม่สวยไหม
ใส่ชุดสี match กับสีแบบ matching กับวันใหม่เลย
แม่มันใหม่ใส่สายเดียว
แม่อนุญาตจำได้ค่ะเคยถามแม่
พาแม่มาปล่อยปู
วันอาทิตย์นะ
จ้าคุณคีบปูมาอย่างนี้นะคะ แล้วใช้กรรไกรนะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ของสำคัญที่สุดคุณอย่าเอามือจับหรือว่าเอากรรไกรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเวลาน้องหนีบแล้วบาดเจ็บค่อนข้างรุนแรงนะจ๊ะ
ครับ
เชิญได้เลยค่ะเอาน้องยันที่หนีบ
โอ้ยเท่านี้โอ้ยโอ้ยปูหนีบปูหนีบโอ้ย
เดี๋ยวให้ลุงไปช่วยอีกทีนึงนะคะ อันนี้ เอาหนีหนี
แม่เกิดวันที่เท่าไหร่
สองฝั่งด้านในได้เลย
ถือลูกแม่ไปด้วย
ตามคุณลุงไปนะคะ
ไป ถือลูกแม่ไปสิ
ถืออันเดียวพอ
ไม่กล้าตัดเนี่ยให้ลุงช่วยตัดได้นะจ๊ะ
ไปแล้ว
เอามาวันใหม่บ้างวันใหม่ตัด
หนูตัดเลยหนูตัดหนูตัดเลยตัดเฉยๆลูก
เออตัด
ต้นไหนอีกไหมให้หน่องนะ
ไปปู
เอาไป อันนึงต่อ
ไปลงน้ำลงทะเล ลงทะเล แม่ปล่อยปูนะ
เอาแม่บอกโชคดีโชคดีไปดี
ไปปล่อยปู ปูปล่อยสิปล่อยปูแต่ปูไม่ปล่อย ไปเร็ว
ไป
ปล่อยปู
แม่บอกไปเลย
ไป
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
เออมันไม่ทำอะไร
ดูเทได้เลยลูก
เราต้องคีบให้แน่นเหรอคะ
ถ้าเรากลัวนะเราอย่าใช้เท
พี่ตัวพี่ตัวเออ
โอ้
โอ้
พอแล้ว
แม่บอกกระจอก
กระจอกบอกเก่งแม่บอก
เออ
แม่บอกกระจอกบอกเก่งโชว์ แล้ว เก็บตัวไปพี่ตัดไหม
ได้
ตัดตัวนะ เอาใครต่อไปใคร
วันใหม่บ้าง
พี่น้องปล่อยยังพี่น้อง
ปล่อยแล้ว
พี่อูยังพี่อูยัง
พี่อูเรียบร้อย
พี่ตะวันป้าไก่ปล่อยยัง
เขาทางนั้นเขา
พี่มิ้นปล่อยยัง
พอปีปุ๊บนี่กลัวอีก
ให้น้องทำลูก
เอามาวันใหม่บ้างวันใหม่ตัดวันใหม่ตัด
เลยหนูตัด
น่ากินเหรอ เย้ เย้ อุ้ยเย้อุ้ยเย้ วันใหม่ใครวันใหม่
แม่
มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเห็นปะอันนี้ปุ๊บมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันกัดถึงปะล่ะเฮ้ย
หายใจหายใจ หายใจหายใจ
ที่ number one กับ number two number one หรือ number two เมื่อกี้เขา number one ไปละ
เรื่องวันเรื่องอะไร
ลูกหลับ
เรื่องอ๋อไม่ของข้าเรื่องวันเรื่องการปล่อยปู ถ้าปล่อยปูไป86ตัวเมื่อกี้
เหรอ
เยอะสาธุ
สาธุ สาธุ
อยู่ที่ผมแล้วก็แม่
ใช่
สองคน
ใช่
เอาถ่ายตอนน้องจ่ายตังค์หน่อย ถ่ายตอนน้องจ่ายตังค์หน่อย
ใครเลี้ยงข้าว
เอาถ่ายสิ
อุ้ยตรงนี้เน็ตไม่ค่อยดีใช่ไหม
ใครเอาเงินสดมา
โอ้โหหมุนยับเลย
สมุดใช่ไม่ค่อยดี
อ๋อสัญญาณ
พี่วินอาถ่ายหน่อย
โอเค
จบกัน จ่ายไม่ได้
พี่เขารอตังค์อยู่
เนี่ยดิหมุน
ต้อง รอนี่คืออะไร
เก่า
รีบตัดคลิปตัดคลิปเพราะเดี๋ยวมันต้องขับรถ
ใช่
เออเนี่ย
แค่ฟังเป็นวงแต่ว่าสมัยนี้ไม่มีวง
อ๋อมันท่านบอกว่าขับรถให้หน่อย
มีหมึกย่างกับปลาย่าง
ตัดคลิปเหรอ
เขาจะคุยงาน
เราหมึกย่าง
ไอ้ใหม่ร้องเพลงความใน
ตัดคลิปก่อน
เรนโบว์นี่